ไปทำงานกัน เหยียบเร่งอะไรของมันให้ขับแค่20เนี่ย เอออ้าวอ้าว เร่งซะแรงไปไม่ได้โอ้โฮ อืม รถมันทำท่อมาเป็นพวก ขายยาแน่เลย คงเป็นวัยรุ่นขับ เหยียบเลย ถนนเส้นนี้เขาให้ขับแค่20เพราะมันอยู่ติดโรงเรียน มันจะเหยียบอะไร สักขนาดนั้นน่ะ พาเดินไปทำงานครับ โอ้อยู่ๆอากาศกลับมาหนาว ใส่เกงขาสั้นมาด้วยนี่ ร้านเบียร์ยังไม่เปิด จะไปดูว่าเขาทำกับข้าวอะไรรอวันเนี้ย เพราะว่าเจ้าของร้านเขาอยากกินอะไรไม่รู้ ฮัลโหล <chuckles> มีคนอยากเข้ากล้อง พวกนี้เอาอะไรมาขายเนี่ย อ๋อจอคอมพิวเตอร์ ตัวนี้มันเป็นร้านโรงรับจำนำ โรงรับจำนำ มีอะไรขาด หมุนเงินไม่ทันก็เอาทีวีเอาอะไรมาจำนำได้ โอ้ ฟิลลี่ ขายอะไรเนี่ยร้านเปิดใหม่ เปิดใหม่ สงสัยเป็นร้านกระบับ ร้านกระบับ มันลงทุนเยอะกว่าเราอยู่เว้ยร้านกระบับเนี่ย ครัวมันทำใหม่อย่างสวยเลยของเราเนี่ย แก๊สหัว เตาน้ำสองหัวเตาผัดสองเตาเอง <coughs> อันนี้ร้านขายเพชร โอ้โหวันนี้เป็นวันอะไรวะ ใน town มีงาน Young Farmer มั้ง เออ ชาวนาเด็ก เขาจัดงาน Young Farmer กัน เดี๋ยวเราจะไปร้านเราดีกว่าโอ้อยู่ๆทำไมมันหนาววะ เมื่อเช้ายังแดด ยังไม่หนาวเลย อยู่หนาววูบลงเลย วันนี้วันศุกร์ ฝรั่งออกหากินเบียร์แต่เช้าซะ 11:30ได้กินเบียร์กันแล้วนะคนละไพ่แล้วเว้ย ต้อง ทำบุญด้วยอะไรกันวะ เออเราต้องมาทำงานเนี่ย นั่งกินเบียร์กันละ จดหมายอะไรวะเนี่ย ไปดูว่าเขาทำกับข้าวอะไรเสียงผัดก้องแก้งก้องแก้ง ทำกับข้าวอะไรนะ ทำกับข้าวอะไร ผัดแตงกวา โอ้วันนี้ได้กินผัดแตงกวาแล้วอ้าวแล้วไก่อะทำอะไรอะ
เอาแกงไงไม่มีคนหั่นให้ไง
งั้นเรามาสับไก่กัน ไก่ต้องรอคนสับไว้ให้ รอคนสับไก่ก่อน
ไม่รอได้ไงเตาก็ต้องล้าง
โอ้ หาที่สับไก่ก่อน โอ้ผ้าอะไรวะนี่มันเยอะแยะ เดี๋ยว สับไก่ให้เขาก่อน เราจะสับไก่โชว์ แกงอะไรพี่แกงมีแล้วเหรอ
ยังไงก็ตามเลยต้องเอาให้พระก่อน
อยากเป็นน้ำผักเลยพี่อยู่ไหนครับอยู่ร้านครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้อยู่ร้าน เดี๋ยวแต่งตัวแป๊บหนึ่ง จะหาที่สับไก่ก่อน มันหลุด เอ๊ะอยู่ๆทำไม เน็ตหลุดว่ะ เดี๋ยวสวอปกล้องดีกว่าอ่ะ สวอปกล้องเลยเราจะสับไก่โชว์ เขาจะแกงไก่สับไก่โชว์ <laughs> มายังไม่ได้เปลี่ยนกางเกงเลย เราจะสับไก่โชว์นะครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน เพราะว่ามันจะสะเทือน จะสะเทือนเรือนลั่นไปหมดเลย เราจะสับไก่โชว์แต่เดี๋ยวแป๊บนึง เขาจะแกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้ม สับไก่โชว์ครับ ตัวนี้เอาไปต้มน้ำซุป เดี๋ยว เอาไว้ต้มน้ำซุป ไม่เอากระดูก กินยาก แกงไก่เราจะหั่นไก่เป็นเต๋าเลยนะครับ ไม่ได้สับแล้วสไลด์ซอยแล้วเนี่ย ซอยจุไก่ มีใครเคยกินป่ะซอยจุไก่ <laughs> ไม่ได้ทำครับ <laughs> แค่ทำขายที่ร้าน แต่มีคนทำอยู่มีเพื่อนทำอยู่ ถ้าวันหลัง เดี๋ยว แกมีแต่ Facebook มั้ง แกทำไส้กรอกไส้อั่วขาย ถ้าอยู่แถวแถวนู้น มีเพื่อนอยู่แถวลิดฟิลด์ เขาทำไส้กรอกอีสานทำไส้อั่วขายอยู่ แกเป็นคนอุดรแกทำอร่อย อยู่ใกล้ๆเบอร์มิงแฮมแหละ แกอยู่แถวเคครอสเคครอส ไม่ไกล มันไม่มีเวลาทำนะครับ ไส้กรอกอีสาน <laughs> เพราะว่าทำอยู่ร้านก็อยู่ มีกันแค่2คนอ่ะมันไม่เหลือเวลาทำขายตัวนั้นอ่ะแค่ทำขายลูกค้าในร้านเราก็หมดเวลาไปแล้วนะครับที่เห็นไลฟ์สดเนี่ยคือทำกับข้าวพนักงานเฉยๆ <laughs> โทรศัพท์มันจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต เยอะไม่รู้จะทำอะไรไลฟ์สดซะเลย นะ วันนี้เราจะแกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง วันนี้วันศุกร์จะมีพนักงานมาเยอะหน่อยเราก็ทำ แกงรอแกงหม้อใหญ่ทีเดียวเลย มันเป็นอาหารพนักงานนะครับ ไอ้มีคนทำไส้กรอกขายไหม มีเบอร์มั้งไหม เดี๋ยวเอ๊ะให้ยังไงนะผมไม่มีเบอร์เขาก็มีแต่ Facebook เดี๋ยววันหลังได้มาเดี๋ยว พี่ทัก Facebook ผมไปก็ได้ ใน Facebook ชื่อที่รักแบ็คพูเดอร์TIR TIR no T TIRAK ที่รักนั่นแหละที่รักแบ็คพูเดอร์ เดี๋ยวถ้าผมมีเบอร์ถ้าใครเขาทำขายเดี๋ยวผมส่งเบอร์ไปให้ คนที่ทำแกมีแต่ Facebook ครับ เดี๋ยวนี้ก็ทำแต่ ขายในร้านแล้ว มันก็ไม่เหลือเวลาแล้ว ฮะ
บอกให้เขาไปไลฟ์เพจหาของขายในอังกฤษนะจะ
หาของขาย
เออหาของขายในอังกฤษ
มันมีเพจใน Facebook ชื่อหาของขายจะมีคนโพสต์ขายเยอะ
หาของขายในอังกฤษแต่ว่าซื้อไม่หวั่นไหวเลยเหอะ
หาของขายในอังกฤษอยู่ร้านนี้ก็สั่งซื้อมากินบ่อยเหมือนกัน <laughs> ลองดูครับ ส่วนผมนะ ทำไม่ได้ทำขาย เราไม่ได้ทำแบบนั้นเราขายแต่ในร้าน เราทำขายแต่ในร้านครับ
ว่าดูข้าวกล้อง
ฮะ
ป้าลือฟื้นความหลังกันจริงๆ ก็ผัดแตงกวา
ผัดแตงกวาอีกแล้ว
แล้วทำ
ใครคิดเมนูไม่ออกก็มารอดูช่องนี้ครับ <laughs> เราจะทำกับข้าวโชว์ ครับไม่เป็นไรครับ <laughs> Holiday ไอ้ long weekend นี่ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า มัวแต่ออกไปวิ่งวันนี้มาสาย เราจะเอาแต่เนื้อ ตัวนี้เอาไว้ทำน้ำซุป เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำกระเพาะปลาน้ำแดงนะ กระเพาะปลาน้ำแดงโชว์เลย พรุ่งนี้วันเสาร์ เด็กๆบอกอยากกินกระเพาะปลา จะเอาตัวนี้ไว้ต้มน้ำซุปทำกระเพาะปลาน้ำแดง นะครับ ฝั่งนู้นเขาตำพริกแกงแล้ว อยู่เนี่ยเวลาทำกับข้าวเราจะตำพริกแกงกันเอง ใช้พริกแกงสำเร็จมันไม่อร่อย ตัวนี้เอาไว้ โอเคเสร็จแล้วครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูว่าเขาเตรียมเครื่องพริกแกงเสร็จยัง
ไม่ต้องพามา
<laughs> ไปดูเดี๋ยวเราจะไปดู โอ้ยังไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างเลยนี่ นะครับ เดี๋ยวจะตำเองเลย เครื่องครบยัง ฮะ ครบยัง
นี่อะไร
ใครใช้ไข่ไก่หมดวะเนี่ย เดี๋ยวเตรียมพื้นที่ก่อน What is that? This one chicken. Chicken. <laughs> Chicken.
เอาตะไคร้ให้หน่อย ตะไคร้กับกระเทียมแกะมีไหมตรงนั้น
ฮะ ตะไคร้ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ใหม่ตอนแกงแล้วกัน เพราะว่า ต้องเตรียมของขายแล้ว สวัสดีครับ